Under the Sea ศิลปะจากเศษวัสดุเหลือใช้ ได้รับคัดเลือกรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง ผลงานศิลปะ สอง มิติ ในโครงการ Trash to Treasure Contest สองพันยี่สิบเอ็ด เพราะขยะก็มีค่า ภายใต้งาน Thailand Sustainability Expo สองพันยี่สิบเอ็ด
แรงบันดาลใจนะคะมาจากการที่เห็นขยะเนี่ยลอยอยู่ตามท้องทะเลค่ะทำให้สัตว์ใต้ท้องทะเลหรือว่าปะการังเนี่ยเกิดผลกระทบค่ะ ก็เลยอยากจะทำผลงานชิ้นนี้นะคะ ให้เป็นสื่อที่สะท้อนให้เห็นว่าเราควรจะอนุรักษ์แล้วก็ช่วยกันค่ะ เพื่อที่จะให้ท้องทะเลเนี่ยมีปะการังหรือว่าปลาหลาย ๆ อย่างเนี่ยอยู่ต่อไปค่ะ อยากให้คนคำนึงถึงสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งผลกระทบต่างๆค่ะ เริ่มจากตัวเราก็คือมีจิตสำนึกตั้งแต่คนหนึ่งคนนะคะ ก็จะเห็นทะเลที่สวยงามค่ะ
โครงการนี้เป็นโครงการที่ดีมากๆเลยนะคะ ที่เปิดโอกาสให้น้องๆเนี่ยได้มีพื้นที่ที่จะแสดงออกตรงนี้ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยบางคนเนี่ยเขาก็มีมุมมองในเรื่องของสิ่งแวดล้อมมีมุมมองในเรื่องของขยะ แต่ว่าไม่มีพื้นที่ที่เขาจะสามารถแสดงความคิดสร้างสรรค์ออกมาได้ การที่สะท้อนอะไรมุมมองต่างๆ เหล่านี้ออกมาเนี่ยมันจะช่วยส่งเสริมให้ผู้คนเนี่ยได้ตระหนักมากขึ้นนะคะว่าจริงๆเนี่ยขยะมันมีมากขึ้นทุกๆปี เราก็จะทำให้ทุกคนเนี่ยหันกลับมามองแล้วก็ใส่ใจในเรื่องของสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ส่งผลให้เกิดเรื่องของความยั่งยืนในอนาคตค่ะ
ไทยเบฟขอเป็นส่วนหนึ่งที่จะผลักดันการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนเพื่อโลกของเราอย่างแท้จริง บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน